สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมช่องสมาคม ชาแนล เป็นกำลังใจให้กับทางช่องทางช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด เอฟ ซี นักสะสม คนรุ่นใหม่ เอฟ ซี คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล นะครับ คลิปนี้ ก็มีเหรียญแปลกเช่นเคย เป็นเหรียญรุ่นเก่า ของรัชกาลที่เก้าพระเศียรเล็ก เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้า เอ้ย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบชนิดหนึ่งบาท ตามกระแส เมื่อก่อน นะครับ เขาว่า มีอยู่สองบล็อก บล็อกพระเศียรใหญ่และก็บล็อกพระเศียรเล็ก นะครับ ปกติเหรียญรุ่นเก่าก็จะพระเศียรเล็กอยู่แล้ว แต่เขาใช้คำว่ามีบล็อกพระเศียรเล็ก นะครับ น่าจะใช้คำว่า บล็อกพระเศียรเล็กกว่า ประมาณนี้นะครับ ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ เมื่อก่อนเหรียญที่ว่านี้ มีราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สมัยเมื่อก่อน นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ถึงจะมีราคา พระเศียรใหญ่ไม่มีราคา ราคาหน้าเหรียญหนึ่งบาท เช่นเกิน เช่นเดิมนะครับ แบบไหนพระเศียรเล็กแบบไหนพระเศียรใหญ่นะครับ คลิปนี้ เราก็จะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมข้อมูลเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบชนิด หนึ่งบาท ก็ฝากเพื่อนๆเช่นเคยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา นะครับ ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญแรก นะครับ เหรียญแรกนะครับก็จะให้พบกับเหรียญ เหรียญสีเงินก่อน นะครับ เหรียญสีเงิน ด้านหน้า ก็จะเป็นปกติ นะครับ แต่จะผิดปกติก็คือสีเงิน นะครับ สีเงินจริงไหม นะครับ ก็มาเปรียบเทียบกัน นะครับ สีต่างกันแล้วครับ ส่วนนี้จะเป็นสี ทองเหลือง นะครับ ที่ออกเหลืองๆเทาๆนะครับ ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือจะเป็นสี สีเงินหรือนิกเกิล นะครับ แล้วก็จะมีความหนา มีความหนากว่า หนากว่ากัน นะครับ น้ำหนัก ก็จะหนักกว่ากันอยู่แล้วถ้าเหรียญหนา แต่คลิปนี้ก็จะมาให้ดูที่พระเศียร นะครับ ปกติแล้วนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้า ไอ้พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ชนิดหนึ่งบาท เป็นรุ่นเก่า เป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่านี่จะพระเศียรเล็กทั้งหมด นะครับ นี่ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่ก็ พระเศียรเล็ก แต่ เขาว่ามีพระเศียรเล็กอีก เล็กกว่านี้ แตกต่างจากเหรียญนี้เขาก็เรียกว่าพระเศียรเล็ก เป็นแบบนี้ครับ เนี่ย เป็นแบบนี้ เขาเรียกเหรียญพระเศียรเล็ก ดูที่ ตาด้านซ้าย นะครับ ดูที่ตาด้านขวา ตาทั้งสองข้างไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูที่ ตรงคาง นะครับ แล้วก็ เส้นผมกับ คอเสื้อ ห่างกัน นะครับ นี่คือด้านหน้าความผิดปกติ นะครับ ต่างกันไหมครับ เพื่อนๆ ก็มาดู นะครับ นะครับ ต่างกันไหมครับ ถ้าต่างนะครับ ตัวนี้ พระเศียรใหญ่ นะครับ แต่เรียกทั่วไปเป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนั่นแหละนะครับ แต่ เล็กกว่านี้ก็คือเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญพระเศียรเล็ก นะครับ เหรียญนี้มีราคาซื้อขายกันเมื่อก่อน เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ปัจจุบันนี้ ก็ ไม่มีความนิยม นะครับ ยังรอความนิยมอยู่ นะครับ หายากนะครับ หายากช่องสมาคมชาแนลคัดเหรียญมาไม่รู้ กี่แสนเหรียญ อาจจะเป็นล้านเหรียญแล้วก็ได้นะครับ พบเจออยู่สองเหรียญ นะครับ พบเจออยู่สองเหรียญ นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย ด้านหลัง ก็เหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือตัวเลข ตัวเลขก็จะ ผิด ปกติน่าสังเกตก็คือเลขห้ากับเลขสาม เลขห้า นะครับ เลขห้า ก็จะมี ไม่มีช่องว่างอยู่ที่หัวขอด เลขสามก็จะเป็นเลขสามมน นะครับ ไม่เป็นเหลี่ยม เลขห้า เลขห้าหัวขอด ไม่มีช่องว่างตรงหัวขอด เลขสามมน แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญนี้ นะครับ เป็นเหรียญ ปกติ เลขห้าจะมีช่องว่างที่ตรงหัวขอด นะครับ จะมีช่องว่างที่ตรงหัวขอด เลขสามก็จะ เป็นเหลี่ยม หัวแตก นะครับ ผิดกันดูด้านพระเศียรก็ แตกต่างกันนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับใครสนใจนะครับยินดีแบ่งปัน ราคาพูดคุยกันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์เบอร์ไลน์ก็คือศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง ศูนย์ หก สอง ไอ้ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สอง ติดต่อมานะครับ เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบชนิดหนึ่งบาทพระเศียรเล็ก นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ